นิทานเรื่องเจ้าชายแห่งเสียงดนตรี ในอาณาจักรดาเมลที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีและบทกวีมีเจ้าชายหนุ่มนามว่าฟีเรนผู้มีพรสวรรค์ด้านดนตรีเหนือใครเสียงขับร้องของเขาสามารถทำให้ดอกไม้เบ่งบานสายลมพัดเบาและหัวใจของผู้คนเต็มไปด้วยความสุขพระราชาผู้เป็นบิดาภูมิใจในตัวเขามากแต่เจ้าชายกลับรู้สึกว่าเสียงเพลงของตนยังขาดบางสิ่งที่สำคัญ วันหนึ่งนักพยากรณ์ประจำราชสำนักได้กล่าวกับฟีเรนว่า เสียงเพลงของพระองค์จะสมบูรณ์เมื่อพบกับหัวใจที่แท้จริงแต่หนทางนั้นเต็มไปด้วยบททดสอบ เจ้าชายครุ่นคิดถึงคำทำนายนี้และตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของมัน ฟีเรนเดินทางไปถึงเมืองหนึ่งที่เงียบงันไร้เสียงดนตรีผู้คนเศร้าหมองและไม่กล้าร้องเพลงหรือลั่นระนาดแม้แต่เสียงเดียวเพราะแม่มดมอเดราได้สาปให้เมืองนี้ตกอยู่ในความเงียบฟีเรนจึงบรรเลงพิณทองคำของตนเพื่อทำลายคำสาปทว่าพลังของแม่มดแข็งแกร่งเกินไป ในขณะที่ฟีเรนกำลังสิ้นหวังเขาได้ยินเสียงร้องเพลงแผ่วเบาหญิงสาวนามว่าลีอาน่าผู้เป็นนักดนตรีแห่งเมืองนี้แอบเก็บรักษาเสียงเพลงไว้ในหัวใจของเธอแม้จะหวาดกลัวแม่มดเธอยังคงร้องเพลงอย่างกล้าหาญฟีเรนรู้ทันทีว่าเธอคือกุญแจสำคัญในการทำลายคำสาป ฟีเรนและลีอาน่าร่วมกันขับร้องบทเพลงแห่งอิสรภาพพลังเสียงของพวกเขาหลอมรวมกันจนสามารถทำลายเวทมนต์ของมอเดราได้เมืองกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเสียงหัวเราะและเสียงดนตรีดังกึกก้องผู้คนต่างเฉลิมฉลองและแม่มดก็ถูกขับไล่ออกไปจากดินแดนนี้ ฟีเรนตระหนักว่าสิ่งที่ขาดหายไปจากเสียงเพลงของเขาคือหัวใจที่แท้จริงไม่ใช่เพียงพรสวรรค์แต่คือความรักและความกล้าที่จะร่วมแบ่งปันดนตรีกับผู้อื่นเขาเชื้อเชิญลีอาน่ามาเป็นนักดนตรีประจำราชสำนักและทั้งสองได้แต่งเพลงที่นำพาความสุขไปยังทุกมุมของอาณาจักร จบบริบูรณ์